ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กรณีดราม่าน้องคอปเตอร์ตกรถขึ้นรถไปบ่ทันลำงานนี้ เอฟ ซี เสียงแตกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชี้แจงดราม่านี่ด้วยตัวเองเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มเจียระนะครับผมพี่น้องครับต้องบอกว่าดราม่าแบบหนักๆเลยนะฮะเรื่องเล่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ออกมาตอบมาชี้แจงแล้วกับกรณีน้องคอปเตอร์นะฮะน้องคอปเตอร์แสงทองฟินแลนด์หรือว่าน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกพี่น้องครับผมตกรถนอนหลับบ่ตื่นบ่มีผู้ใดปลุกตีแบบนี้พี่น้องครับผมเสียงแตกเลยนะฮะ เอฟ ซี แบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายเป็นแบบใดเดี๋ยวลุงเจระเอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และการแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่านี่นะครับผมเกิดขึ้นจากน้องคอปเตอร์พี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่านอนหลับบ่ตื่น เอฟ ซี ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าวคือว่าปลุกน้องมันเป็นแบบใดคือบ่ให้น้องไปงานนำคือปล่อยให้น้องตกรถ เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องครับก็บอกว่ามันดีแล้วนี่แหละให้น้องได้รู้จักเจ้าของให้น้องได้พัฒนาตัวเจ้าของให้น้องได้มีระเบียบวินัย เอฟ ซี แตกก็เป็นสองฝั่งสองฝ่ายพี่น้องครับผมแต่ว่าหนุ่มเอ่อหนุ่มเจียรานะฮะในมุมของการนำเสนอข่าวนะพี่น้องเนาะกับไม่ได้อยากเห็นด้วยกับฝั่งใดแต่ว่ากะเอาจังสี่ดีกว่าถ้าเกิดใครว่าไปมันจะเป็นดราม่าคอยขออนุญาตเอาเรื่องเล่านี่มาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาตอบออกมาเคลียร์แบบชัดๆเลยว่าการที่น้องคอปเตอร์ตกรถ ไปขึ้นรถบ่ทันลำ มันเป็นแบบใดออกจากปากของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีกว่าพี่น้องครับผมขออนุญาตเพื่อนแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะลองไปฟังพร้อมกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เกิดเรื่องน้องคอปเตอร์นะครับ ที่ว่า ตกรถ ตกรถแล้วก็ขึ้นรถไม่ทันนะครับ พี่น้องก็มีการคอมเมนต์ว่าทำไมทีมงานบ่ปลุกน้อง หรือปลุกแล้วบ่ตื่นกะความจริงแล้วก็คือปลุกแล้วน้องก็คืออาจจะบ่ได้ยินอ่าความจริงคือปลุกแล้วแต่ไม่ได้ยินก็คือจบไปนะครับพี่น้องก็คือฝากพี่น้องไว้ว่า คือคนเรามันต้อง ได้พบได้พ้อเป็นประสบการณ์หนึ่ง ก็ดีคือกันที่นางตกรถเพราะว่าอย่างที่นางจะได้รู้ว่า ถ้านางตกรถคือนางไม่ได้ไปงาน อ่าสองก็เป็นการ ฝึกฝนตัวเองว่า รู้แล้วว่า เออ ถ้าฉันตกครั้งนี้ครั้งหน้าเฮ็ดจังไดยังจะบ่ตก นี่คือการฝึกฝนในตัวเอง เป็นบทเรียน เป็น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงนี้ ถ้ามาตกก็ดีบ่ก็ก็ดีคือกัน เพราะว่าน้องจะได้รู้ว่า ถ้าน้องตกรถน่ะ จะเป็นยังไง ใครจะรอไหม ก็คือไม่มีใครรอ เพราะว่าทุกคนต้องทำงานต้องเดินหน้านะครับการบ่ต้องไปพูบ่ต้องพยายามไปโพสต์มาไอ้คอมเมนต์ว่า โทษทีมงานว่าเป็นอย่างคนนี้คือบ่ปลุก เป็นนั้นคนนี้คือบ่ปลุก เราอย่าไปโทษคนอื่นนะครับ เราต้องดูที่ตัวเราเองก่อน อ่าว่าหนูโอเค น้องยังเด็กถูกต้องน้องยังเด็กอยู่ก็ย้อนว่าเด็กน้อยล่ะพี่น้องย้อนว่าเด็กน้อยเขาก็ต้องฝึกฝน ให้รู้ว่าให้รู้ให้รู้ว่า ถ้าคุณมาสายคุณไม่ได้ไป ถ้าคุณตื่นสายคุณไม่ได้ไป ถ้าคุณนอนดึก คุณตื่นสาย นี่คือเขาให้ฮู้กะพอดีน้องก็ได้อยู่บ้าน กะได้ฝึกก่อนล่ำได้ฝึกอนานนี่นํก็เป็นข้อดีไปพี่น้องเพราะว่ามาแค่สองสามมื้อนึงแล้วก็กลับไปแล้ว เพราะนั้นนะครับผมก็ฝากถึง เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี น้องพระอย่างนี่อย่างเที่ยงกันอยู่นี่
สุสาน
อ้วเม่งบ่นี่
อืม
อันฝากถึง เอฟ ซี มาอย่าพากันเม่นในทางที่แบบว่าเออเขาจะยั่วสงสารน้อง ตอนนี้สงสารน้อง สงสารคอปเตอร์ มีแต่คนว่าให้อย่างนั้นอย่างเงี้ยแมนอยู่พี่น้องเฮากับเบิ่งกันไปเรื่อยๆอันใดอันใดถือก็ว่าถืออันใดผิดเฮาก็ว่าผิดเขาสิสอนตลอดพี่น้องบ่ต้องห่วง แต่ว่าเฮาสิไปโทษว่าผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้สร้างน้องบ่มักน้องจังซี่เนี่ยมันบ่มี มันไม่มีใครสั่งใคร เพราะว่าอยู่นี่เขามีแต่เอ็นดูแล้วเขาสอนสอนด้วยความจริงใจ สอนด้วยความผู้ใหญ่สอนเด็กน้อย
นั่นล่ะพี่น้องครับผมถือว่าเคลียร์ชัดและก็ชัดเจนนะฮะหนุ่มจิระไม่อยากแสดงความเห็นอย่างหลาย แต่ถ้าเกิดมุเจ้ามีประเด็นเพิ่มเติมอยากแสดงความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนมุมมองก็แสดงความเห็นเข้ามาเม่นเข้ามาพิมพ์เข้ามากันแล้วกันพี่น้องครับผมแต่ว่าเบาๆเออเบาได้เบานะฮะ <laughs> เดี๋ยวเสียงแตกเดี๋ยวเสียงมันแตกไปหลายครั้งนี้เดี๋ยวสิบอกว่าเกิดการดราม่าดราม่าบ่ค่อยอยากให้เป็นเป็นแบบนี้ปานใดพี่น้องครับผมแต่ว่าก็เข้าใจทุกมุมมองเนาะพี่น้องเนาะรักน้องคอปเตอร์บางคนก็เห็นใจน้องคอปเตอร์ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจ อันนี้ก็ว่ากันไปพี่น้องครับผม แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาเว้าแบบชัดๆเว้าแบบเคลียร์ๆเลย ซึ่งก็ตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอามามาฮอดตอนนี้แล้วนะครับผมเป็นแห้งใจให้หนุ่มเจระแน่ ช่องน้อยๆช่องเล็กๆมันนั่นมีผู้ติดตามหลายดอก จิละเล่นพี่น้องครับผมกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจระนะครับ กดไลค์กดหัวใจกดแชร์และก็สวัสดีครับ